ติดฟิล์มกันรอยจำเป็นไหมต้องเคลือบเซรามิกก่อนอ่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ถามกันมาเยอะมาก การเคลือบเซรามิกก่อนเนี่ยฟ้าจะตอบว่ามันมีผลในอนาคตไม่ใช่ในปัจจุบัน ในอนาคตคืออะไร วันที่ลอกฟิล์มค่ะ เซรามิกก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะว่าฟิล์มเนี่ยนอกจากคุณภาพฟิล์มแล้วนะที่แตกต่างกัน ก็จะมีเรื่องของการใช้งานของรถลูกค้าเอง ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของคุณภาพฟิล์ม ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการใช้งานรถ เช่น จอดตากแดดหรือเปล่า ขับรถใช้งานแค่ไหน เพราะทุกคนออกรถมาแน่นอนว่าต้องใช้รถถึงได้ติดฟิล์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้รถบ่อยๆ รถมันก็โดนแดด โดนฝน โดนมลภาวะ อ่ะฟิล์มมันก็คือพลาสติกชนิดหนึ่งที่มาห่อไว้ ปกป้องไว้ เพราะฉะนั้นพวกนี้อายุมันก็เป็นไปตามการใช้งาน เซรามิกมาปกป้องตอนนั้นล่ะ มาปกป้องตอนที่เราต้องลอกฟิล์มเมื่อครบอายุค่ะ ก็มันทำให้อาจจะลอกง่ายขึ้น ทำให้เคลียร์คราบกาวได้ง่ายขึ้น หรือฟิล์มบางชนิดที่ยังคงสภาพดีอยู่ ชั้นกาวไม่แยกจากกัน ก็อาจจะไม่มีคราบกาวเหลือเลย ลอกได้สบายมากประมาณนั้นเลยค่ะ อันนี้คือข้อดีของเคลือบเซรามิกก่อนติดฟิล์ม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อดีของเขาก็คือมีการเตรียมผิวรถก่อน เคลียร์ริ้วรอยต่างๆก่อน เพราะรถออกป้ายแดงมาก็จริงนะ แต่ว่าก็จะมีริ้วรอยจากการเช็ดก่อนที่จะขายรถออกมาให้เราเอ่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะผ่านการขัดเคลียร์ริ้วรอยพวกนี้ก่อน เคลือบเซรามิก protect เขาไว้ให้เขาสวยงามแล้วถึงจะติดฟิล์ม อันนี้ก็จะเป็นข้อดี ส่วนบางร้านเนี่ยไม่ได้เคลือบติดได้เลย ติดได้เช่นกันค่ะ ร้านฟ้าก็ติดได้ แต่คราวนี้มลภาวะต่างๆ มันอาจจะไม่ได้เคลียร์ รอยก็อาจจะเอาฟิล์มไปกบไว้ ใช่ ก็ไม่เห็นรอยเหมือนกัน แต่ความสวยงาม ฟ้าคิดว่าเคลือบเซรามิกก่อนติดฟิล์มจะดีกว่าเยอะเลยค่ะ